สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะอยู่กับเอมี่เพชรยนต์อีกแล้วเช่นเคยค่ะ วันนี้เอมี่นะคะจะมานำเสนอรถคันนี้เลยค่ะ Toyota นะคะ Vigo Champ 4 ประตูนะคะ เครื่อง 2.5G ปี 2013 นะคะ รถคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 395,000 บาทค่ะ ลูกค้าฟังไม่ผิดค่ะ ราคาอยู่ที่ 395,000 บาทเท่านั้น ไมล์คันนี้วิ่งแค่ 80,000 โลเท่านั้นเองนะคะ เราไปชมพร้อมกันเลยนะคะ ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟ multi-reflector นะคะ มาพร้อมกระจังหน้าโครเมียมนะคะ รถคันนี้นะคะมีไฟตัดหมอกนะคะ มาพร้อมนะคะ ไฟเลี้ยวข้างกระจกนะคะ ตรงนี้ก็เป็นโครเมียมหมดเลยนะคะ ที่จับก็เป็นโครเมียมค่ะ ด้านในนะคะเป็นโทนสีครีมนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ กว้างมากๆค่ะ สะดวกสบายมากเลยคันนี้รับประกันเลยนะคะว่าใหม่มาก เกียร์คันนี้นะคะ เป็นเกียร์กระปุกนะคะ เกียร์ธรรมดา เครื่องเล่นนะคะเป็น CD USB นะคะ พวงมาลัย multifunction ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ กระจกไฟฟ้าทั้งคันเลยค่ะคันนี้ ในส่วนที่นั่งห้องโดยสารนะคะ บอกเลยนะคะว่ากว้างมาก เป็นสีครีมข้างในทั้งคันเลยค่ะ ตัดได้ลงตัวมากเลยค่ะสีครีม รถคันนี้นะคะ เป็นสีบรอนซ์นะคะ สีบรอนซ์เงิน ไฟท้ายนะคะ เป็นระบบ LED เนาะเป็นไฟท้าย LED มาในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ รถ Toyota Vigo นะคะ คันนี้นะคะเป็น D4D นะคะ บอกเลยนะคะว่ารถคันนี้ไม่เป็นที่สองรองใครแน่นอนนะคะ เรื่องความเร็วนะคะ เครื่อง 2,500 ซีซีค่ะคันนี้ ทุกอย่างนะคะยังคงอยู่สภาพเดิมนะคะ ไม่เคยชนแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะคะ รอยน็อตทุกตัวนะคะ ไม่เคยถูกการขันเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่ารถคันนี้ใหม่มากนะคะ ฝากระโปรงนะคะ เป็นฝากระโปรงเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ไม่เคยถูกถอดออกแต่อย่างใดค่ะ ซีลนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ ตามมก.ทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ ลูกค้านะคะสามารถเอาสำเนารถนะคะ เข้าตรวจเข้าเช็คได้เลยนะคะ ว่ารถเราเนี่ยไม่มีการชนจมน้ำตัดต่อแต่งแน่นอน หรือเปลี่ยนสีทำอะไรแน่นอนค่ะ พวกเรานะคะไม่เคยย้อมแมวให้กับลูกค้านะคะ รับประกันเลยนะคะ ว่าถ้าไม่ดีจริงคงไม่เปิดมาให้ใช้บริการมากกว่า 21 ปีหรอกค่ะ ถ้าลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ด้านล่างเลยนะคะ หรือ add ไลน์นะคะ ถ้าลูกค้านะคะอยากมาดูรถนะคะ มาได้เลยนะคะ ที่เสรีไทย 95 เลยมา 20 เมตรนะคะ บริษัทเพชรยนต์ค่ะ วันนี้เอมมี่เพชรยนต์นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ